สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ Buddy คู่ซี้วิถีไทยครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบวิถีไทยแท้ๆเลยครับ
Buddy คู่ซี้วิถีไทย ใช่ค่ะ
ผมกะปิครับ
ใหม่ค่ะ
นี่เราสองคนจะพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบวิถีไทยครับ
นี่
แต่ว่าเมื่อกี้นี่เห็นเธอนั่งเรือมาไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ใช่ใช่ เอาไม่พี่ก็เนี่ยข้ามเรือจากพระรามสามฝั่งพระรามสามมาห้าบาทพี่แป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
เออ ห้าบาท เหรอ
แล้ววันนี้มันเป็นวันธรรมดาไม่ใช่หรอพี่ แล้วมันมีอะไรทำ
คือปกติที่เนี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งซึ่งมีคนเที่ยวกันเยอะแยะอยู่แล้วบางอื่นไม่ได้เอาบางน้ำผึ้งดีกว่า
อืม บางอื่นได้ไหม อ๋อเหรอเหรอ
เออเขาจะมีคนเที่ยวกันเยอะแยะอยู่แล้วแต่ว่าวันธรรมดาเขาก็มีเหมือนกันเขาเรียกว่าวิถี slow life
ฮิปสเตอร์ โปสเตอร์ ฮิปโปฮะ
อ่ะแล้ววันนี้พี่จะพาไปไหน
พี่จะพาไปไหนเหรอ
อืม
พี่ว่าบรรยากาศแบบนี้นะคือครึ้มๆแดดไม่ร้อนมาก
ไปกลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนทำไม
อ๋อเหรอ
จะพาใหม่ไป ปั่นจักรยานเที่ยว
อ๋อ
อ่า
เหรอ
คือ สมัยนี้ตอนนี้เขานิยมอินเทรนด์ขี่จักรยานไม่ฟังอธิบายก่อนเลยเหรอเอาไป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 ทางไหนก็ไม่รู้
ไปไปไหมไปไหม ไปไปเลยดีกว่าไหม อ๋อเหรอ
นี่ไง เดี๋ยวเราเอาจักรยานเนี้ยแล้วก็ขี่ไปเลยดีกว่า
ไปถังขยะใช่ไหม
ไม่ใช่ถ้าเดินไปเนี่ยพี่เกรงว่าเดี๋ยวสุขภาพชีวิตจะแย่
อ๋อเหรอ ใหม่ก็ว่างั้นนะพี่
ด้วยความที่พี่เป็นผู้ชายแล้วใหม่เป็นผู้หญิง
ใหม่ก็ต้องอ่ะอะไร
ขี่นำ ไปเร็วขี่นำ
อ่ะอ่ะอ่ะนำไปก่อนนะ
ไปไปไป
รู้ทางมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ขี่ไปก่อน
โอเค
ขี่ไปก่อนจะไปแคร์
ไปแล้วนะ เจอกัน
เจอกันอะไรต้องไปด้วยกัน
บางกระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีเนื้อที่กว้างถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่เชียวนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ หก ตำบลของอำเภอพระประแดง ถือเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ใกล้กรุงเทพ นอกจากอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติแล้ว ชาวบ้านบางกระเจ้ายังคงวิถีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบดั้งเดิมอีกด้วย
นี่ ดูเห็นไหมนี่อะไร ก่อนอื่นนะก่อนจะเห็นอะไรต้องสวัสดีพี่ก่อนสวัสดีครับอันนี้คือพี่สิริพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่
อ๋อ
เก่ง
ะ
ค่ะ
ไหมฉลาดรู้
รู
อ๋อ
พี่สิริพรกำลังทำ
้
ค่ะ
อะไรครับ
ก็เก็บดอกอัญชันค่ะอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรในครัวเรือนที่เรา นิยมทานกัน
แล้วที่นี่ทำอะไรบ้างครับนอกจากเก็บดอกอัญชัน
ที่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวส่วนมากเราอ่ะจะมี
ครับ
ลูกตีนเป็ดต้นตีนเป็ดทั่วไปเลย
เมื่อกี้เห็นขี่จักรยานมาก็มีแบบลูกๆสด
ใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยทำยังไงกับไอ้พวกต้นไม้เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับกับสมุนไพรของเราที่นี่จะเป็นบ้านลูกประคบก็คือ
ๆครับ
อ๋อ
เราจะเอาพวกสมุนไพรพวกเนี้ยมาทำเป็นลูกประคบผสมผสานเพื่อให้เพื่อให้ลูกมันเกิดความแข็งแล้วก็มีตัวสมุนไพรห้อมล้อมเพื่อให้ให้ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อได้สุดยอดคือแบบอยากอยากจะให้ลองดูนะคะว่า
อ๋อ ครับ
ค่ะแต่เข้ามานี่ก็ได้กลิ่นมา
สุดยอดยังไง
เออได้กลิ่นสมุนไพรเหมือนกลิ่นการบูน
ตั้งแต่ไกลเลยใช่
อยากรู้ว่าวิธีขั้นตอนในการทำลูกประคบเป็นยังไง
อ๋อ
ผมจะดูได้ที่ไหนครับ
ก็เคยแต่เห็นแต่เป็นลูกแต่ไม่เคยเห็นว่าเขาทำยังไง
ถูก จะดูได้ตรงไหนยังไง
งั้นเดี๋ยวเราลองไปทำดูค่ะว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะคะลูกประคบ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ภูมิปัญญาไทยของเราเนี่ยค่ะ
งั้นให้พี่สิริพรนำเลยครับผม
ค่ะนำ
ใช่
ไป
เลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ทางไหนครับ เอาละครับ
ขึ้นบ้านลูกประคบเลย
โอ้ยกลิ่นหอมมาแต่ไกล
ขึ้นมาก็ได้กลิ่นก่อนเลย
แรงหน่อยนะคะ
นะครับผม อ๋อ นี่นั่งทำกันแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เคย
นี่คือข้างหน้าผมนี่คืออะไรบ้าง
บ้านบ้าน เป็นลูกประคบซึ่งเราเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะแต่นี่เป็นลูกสมุนไพรที่เราเคยผลิตมาที่เราใส่ผ้าดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มานึ่งซึ้งอะค่ะแล้วก็มานั้นแต่
อ๋อ
อันนี้เย็บเอง
นี้เราก็ปรับปรุงใหม่อะค่ะว่าเราไม่ไม่ใส่ซึ้งนึ่งแล้วมันมันช้าแล้วมันเปียกด้วยเราก็เลยมาใส่
ค่ะ
อ๋อ
ไมโครเวฟแทน
ก็คือสมัยก่อนเขาจะประคบแบบสมุนไพรก็คือห่อเป็นผ้าดิบธรรมดา
อ๋อเวฟเลย
ใช่
มันก็จะมีเปียกมีชื้นบ้างใช่ไหมครับ
แล้วก็เหลือง
อ๋อ แล้วมันก็เหลืองเพราะว่ามีขมิ้นแต่ว่านี่เปลี่ยนเป็นวิธีแบบใหม่
ใช่ค่ะขมิ้นไพร
ฮัลโหล
น่าอะไร
ใส่อันนี้เราจะใส่ธัญพืชทั้งหมดเลย
อืม
แล้วแต่ก็คือมันก็จะปรับปรุงมาเป็นสีสันแล้วก็จะมีปลอกใส่เพื่อที่จะแบบ
อ๋อ
sterile นิดนึงคือไม่เลอะเทอะเสื้อผ้าแล้วก็ถอดซักได้ด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้ทำด้วย
ถอดซักได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ธรรมดา
เออแต่ผ้านี้กับผ้านี้มันต่างกันเนาะมันเป็นอันนี้ผ้าดิบ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นไส้ในจะเป็นชั้นในก็จะมีหลายนวัตกรรมว่าจะใช้ในเรื่องของดูแลสุขภาพด้านไหนบ้างอันนี้ก็จะเป็นปอกค่ะจะเป็นปอก
ครับอ๋อ
อ๋อ เสร็จแล้วก็จะอยู่แบบในกล่อง
ใส่ปอกมันนะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะสวยงาม
ก็ ใช่
ให้ปีลองไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผม
แต่อันนี้มันจะเป็นธัญพืชเฉยๆแต่ที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเอาลูกตีนเป็ดมาทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์จากเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นสัตบันหรือว่าตีนเป็ดน้ำ
อาใช่ ใช่ครับ ครับ
เอาจริงๆนะ
แล้วผสมผสานกับธัญพืช
เออ
อันนี้พอเวฟเสร็จแล้วมานอนกดจุดนะฮะได้หลายจุดเลยเหมือนมีคนนวดเลยที่เราขายดีและได้รางวัลที่หนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของนวัตกรรม
ครับ
เอ่อ knowledge based โอ ท็อป เนี่ยเราจะทำเป็นเข็มขัดอันนี้คือไส้ในของเข็มขัด
เข็มขัดประคบ
ใช
อ๋อแบบนี้เหรอครับ
่
แต่นี่คือไส้ในจริง
ไส้ในมัน
ๆ ก็จะมีตัวครอบเป็น
โอ้ย
มีปลอกรัดได้อย่างแบบเป็นเข็มขัดเลย
หุ้มอีกทีหนึ่งอ๋อ อ๋อ เฟี้ยวฟ้าวคุณผู้ชม
<laughs>
นี่
เหมือนแคนนะแคนแคนแคน
หอมด้วย ข้างในก็จะมีส่วนผสม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ข้างในนี่ส่วนผสมมีอะไรบ้างอะครับ
ก็จะเป็นธัญพืชหลากชนิดนะคะที่น้องเขาได้กำลังกรอกอยู่ค่ะก็จะมีเรื่องของเม็ดเดือยที่ช่วยในเรื่องของเหน็บชา
ฮะ อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ เม็ดเดือยฮะ
ค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวเคี้ยวงูที่คนโบราณนำมานึ่งพอกเข่าแก้กระดูกเสื่อม
อ๋อ
แล้วก็จะมีถั่วเขียวที่เก็บความร้อนได้สูงยิงความร้อนได้ลึก ก็คือเก็บความร้อนได้ลึกเข้าไปข้างใน
อ๋อ
แทนที่เราจะแบบร้อนแป๊บเดียวต้องไปนึ่งใหม่ แต่นี้ร้อนนานได้หนึ่งชั่วโมงเลย
ก็คือสามารถเก็บเก็บกักความร้อนได้ดีโอ้โหไม่ธรรมดา
ได้ดีค่ะ
อันนี้คือแบบทุกอย่าง
แล้วกลิ่นที่เราไหว้ครูแล้วอะไรแล้วเนี่ยบำรุงหัวใจคือจะหอมมากมีสมุนไพรอยู่ในนั้นเสร็จเลยหลากชนิด
เออ อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ระหว่างทางกลางป่าพกอะไรไปไม่ได้ก็เทกินจะบ้าเหรอ
ก็เอาไว้ ใช่ค่ะเหมือนพี่เลย
น้ำตาลน้ำตาลต้องเอาน้ำ
มันธัญพืชเกินไป
แหมพี่ก็
นะครับ
เอาน้ำผึ้งในป่าเลย
อยากไปไงเออ
<laughs> อ่ะ เห็นแล้วว่าจะเป็นมีหลายรูปทรงมีทั้งแบบ
อยากลองท
ค่ะ
อ่า
ำ
มีแบบอยากลองทำใช่ไหม
ทำก่อนค่ะแต่ทำเสร็จแล้วเราก็จะไปเวฟแล้วก็เรามานอนประคบดูว่าเอ้ยที่เราทำเนี่ยมันได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
อ๋อ งั้นผมสามารถลองทำได้ใช่ไหมครับ
เอาพี่เมื่อกี้เห็นปวดปวดอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ยังยังไม่ปวดแล้วเดี๋ยวทำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปวด
อ๋อเหรอ
อันนี้ใครใครเรียนแผนกเย็บหัตถกรรมมาทางด้านนี้เลยค่ะ
เย็บเป็นค่ะเย็บเป็น
อ๋อ
โอ้ให้เชิญเชิญ
แต่ไม่สวย
อ๋อเหรอ
เย็บเป็นแต่
งั้น
ลองลองฝึก
ไม่สวย
เอางี้งั้นเอางี้
เย็บเลย
อ่ะ
พี่ไปกรอกใหม่เย็บ
ไม่เย็บ
ดีไหมครับ
อ่า
ได้
อ่ะลองดู
ดีค่ะ
อ่ะ
มาแยกแผนกกันเลย
งั้นพี่เอาหัวจุ่มลงไปเลยนะ
จะดีเหรอคะ
เดี๋ยว
มาผม
คุยกับน้องไก่เลยค่ะเรื่องก็กันเลยค่ะ
ผมกรอก ครับ มาถึงก็ส่งให้ก่อนเลยครับ
ง่ายมากเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกรอกลงไป
ค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะเย็บค่ะอ่า
ไม่ก็จะเริ่ม เย็บนะครับต่างคนต่างทำดูสิว่าของใครจะดูดีกว่ากัน
พี่หมายว่าของมันสวย
ดีมากเธอเดี๋ยวดูกันอ่ะเริ่มแล้วนะครับผมต้องกรอกยังไงบ้างครับมือซ้ายหรือมือขวา
อืมแน่นอนแน่นอน เฮ้ยวางแผนกเรื่องเลย
ได้ และนี่คือโอ้โหผลงานของผมซึ่งดูดีกว่าของใหม่ตั้งเพลอ
ไม่จริงพี่ของไม่สวยกว่าดูสิดูเย็บนี่
จริงเหรอโอ้มีเย็บตะแคง
อืม สุดสวย
พี่จะบอกให้ว่าพี่ไม่ได้มีแค่นี้โน่นยังมีอีกเป็นหูเป็นเป็นไร่เป็นนาพี่กรอกไว้เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จริงพี่ทำเองแบบนี่ของไม่มีเซ็ตเลยนะ
โอ้โหนู่นคนคน จริงเหรอต้องถามพี่เขาดีกว่าว่านี่อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหม
เอออันนี้ดีกว่าแทกให้แน่นๆลง
ต้องกระแทก
อ๋อกระแทกให้แน่นใช่ไหมครับ
เอากระแทกหัวพี่ก็ได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะกระแทกอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ไม่เผื่อจะหายปวดหัว
พอบอกกระแทกอย่างนี้ได้ไหมพี่ก็นิ่ง
ไว้ได้อะ
เอาโหลดหกหมดแล้ว
ต้องปิดปากอย่างเงี้ยต้องปิดปากกระแทก
วางไว้ก่อนดีกว่า
ตอนแรกที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยค่ะตรงนี้จะเป็นแบบ พื้นที่ที่เป็นเกี่ยวกับต้นไม้เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็จะปลูก พวกผักผลไม้อย่างเช่นที่นี่ที่ดังที่สุดก็จะเป็นพวกมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะแล้วก็ชมพู่ ชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยค่ะก็ที่ดังๆก็นำแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยก็นำมารวมกันแล้วนี่เราก็หาตลาด นี่ทาง ทางตลาดเนี่ยเขาจะเปิดตลาดน้ำเมื่อปีสี่เจ็ดนะคะชาวบ้านเราก็ได้ขายของในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยของที่นำไปคือหนึ่งต้องปลูกเองผลิตเองแล้วก็ขายเองค่ะเราจึงคิดว่าทำยังไงเนี่ยเราจะเอาอะไรไปขายในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งซึ่งไม่ซ้ำกับคนอื่น เราก็เลยมาคิดเอาภูมิปัญญาไทยที่มีอยู่ในท้องถิ่นเรากับภูมิปัญญาไทยใน อดีตนะคะเอามาผสมผสานกันแล้วทำมาเป็นลูกประคบธัญพืชคูณสุขในที่วันนี้ก็คือนำสมุนไพรต่างๆนำมารวมกันตอนนี้เราก็นำต้นสัตบรรณหรือลูกตีนเป็ดที่เราปลูกไว้รักษาหน้าดินนะคะนำมาใช้ประโยชน์ผสมผสานกับธัญพืชเพื่อให้เกิดการแข็งตัวแล้วสมุนไพรคงทนอายุการใช้งานได้นานที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราก็จะเปิดประคบฟรีให้กับทุกท่านที่มาเที่ยวชมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งในเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะที่ได้ชมเราได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยและมาเที่ยวชม สวนศรีนครเขื่อนขันธ์หรือบางกระเจ้าของเรานะคะก็มีสถานที่ที่เที่ยวหลายที่นะคะ อยากให้มาแวะเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเราในช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ
แหม โอ้โหมีขยี้ท้ายด้วยนะครับ
แหมแย่เลยพี่
ผมบอกว่าอยากจะแหมยาวๆเพราะว่าโอ้โหผมบอกเลยว่านวดเมื่อกี้นี่สบายตัวมากๆเลยครับไม่ใช่ผมตัวเบาอย่างเดียวนี่มึงท้องเบาด้วย
ร้อนแต่เย็นอ่ะร้อนแต่เย็นสบายอ่ะ
ไหล่ก็เบาด้วย เออสับสนนะร้อนแต่เย็นแต่ว่าสบายจริงๆ
ใช่ร้อนแต่เย็นพี่
หน้าหน้า
นะครับ
กลิ่นเย็นไง
ท้องยุบไปหน่อยนะรู้สึกว่ามันหลวม
นิดนึงครับนิดนึงครับก็ คือพอนวดแล้วเนี่ยร่างกายผ่อนคลายเออไม่คิดว่ามหัศจรรย์ของการนวดนี่มหัศจรรย์มากขนาดนี้ต้องขอบคุณพี่ติ๋วมากครับโอ้ยที่อุตส่าห์ปลดเปลื้องความ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะอยาก
ทุกข์ออกไป
ใช่
ให้มาเที่ยวกันอีกนะคะก็แวะชวนกันมาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้อีกค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ครับจริงๆที่นี่คือเปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็
เปิดเป็นเซเว่นเลยพี่
แต่
เสาร์ถึงอาทิตย์ด้วย
แต่อยากให้มาเสาร์อาทิตย์คือมีอาหารอร่อยแล้วก็มีเอ่อมีมีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเรา
ตลาดอ่ะ ตลาดจะเยอะ
อ๋อก็คือถ้าเสาร์อาทิตย์มีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้วยที่นี่ก็เปิดแต่วันธรรมดาที่นี่ก็ยังเปิดนะครับมากันได้ทุกวันพี่ติ๋วยินดีต้อนรับอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
อยู่พี่ติ๋วอยู่ตลอดไหมคะ
ค่ะ ค่ะแล้วเสาร์ที่จะ
ก็อยู่
เคลื่อนทัพไปที่ตลาดน้ำก็จะมีคุณหมออยู่ที่นี่เพื่อผ่อนคลาย
อืม อ๋อโอเคครับงั้นเอาเป็นว่าผมกับใหม่นี่ต้องขอลาพี่ติ๋วไป
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนแล้วเดี๋ยวมีโอกาสผมจะแวะมาอีก
เชิญเลย
แน่นอน
นะครับ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
โอเคครับอ่ะลาพี่ติ๋ว
มาพักโฮมสเตย์เราเลย
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่ติ๋ว
ขอบคุณมากค่
ค่
ครับเดี๋
ะ
ะ
ยวผมจะมุ่งหน้าไปทางนู้นต่อนะฮะ
ค่ะ
ไปทางนู้นพี่คันนี้ มุ่งหน้าไปสู่ แสงโอ้ย
นู่น
ไป ครับอันนี้คืออวยพรเหรอครับผมอย่าไปบายบายจะล่วงเฮ้ย มีบายบายด้วย มีคนอยู่ไหมครับผม มีใครอยู่ไหมครับโอ้มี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 
อืม
มีเอาไปไป
ไปไปไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขี่จักรยานมาตลอดทางเลยครับ ก็ผมก็ถามเขามาเรื่อยเลยเขาบอกว่ามีอะไรฮะถามป้าปูด
จ้ะ
ใช่
จ้ะจ้ะ
นี่ป้าปูดใช่ไหม <laughs> ป้าปูด
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ป้าปูดค่ะ
ป้าปูดทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับป้าปูด
ค่ะ ก็เอ่อตำแหน่งของป้าก็คือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้ง
โอ้สวัสดีครับยังเป็นทางการเลย
ค่ะ ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวทั้งหมด
ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวทั้งหมดของที่
อืม
ค่ะค่ะ
นี่อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วประวัติความเป็นมาของการที่มีแบบโฮมสเตย์เกิดขึ้นนี่ป้าปู
ครับ
โอ้ย
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะตั้งแต่ตั้งแต่เออ ตั้งแต่เริ่มตลาดเนาะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีคน สนใจอยากจะอยากจะทำเรื่องอยากจะมาพักมา
อ๋อ
ค่ะ
เที่ยวตลาดแล้วอยากพัก
ครับ
ค่ะ
อืม
ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย
ฮะ
ก็เลยมาชวนป้าซึ่งป้าเนี่ยเป็นเมื่อก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นี่
อ๋อเป็น
อ๋อเมื่อก่อน
อ่า
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อยู่ในหมู่นี้แล้วก็
ด้วย
เออ
เห็นที่นี่เป็นอะไรธรรมชาติ
ครับ
สวยงามเป็นยังเป็นต้นไม้
ค่ะ
ร่มรื่น
ร่มรื่นอยู่
อืมฮะ
ค่ะ
แล้วคนมาเที่ยวก็อยากจะสัมผัสกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็จะเป็นวิถีชาวบ้าน
ป้าก็เลย ใช่ป้าก็เลยแบบชวนชวนแล้วก็ท่านนายกก็ให้ประชุมประชาคม
เออ ครับ
ค่ะ
โดยให้ชาวบ้านเนี่ยมาเอ่อทำ ทำสมัครที่จะมาทำร่วมกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
การร่วมกลุ่มนี้ต้องต้องต้องสมัครกับการท่องเที่ยวนะคะต้องประเมินมาตรฐานจะมีป้ายมาตรฐานโฮมสเตย์
โห
ก็คือจะมาทำโฮมสเตย์กันส่งเดชไม่ได้เพราะต้องผ่านมาตรฐาน
เฉยๆไม่ได้อ๋อ
ไม่ที่เขาเขียนเขียนโฮมสเตย์นี่เขาไม่ได้ประเมินมาตรฐานแต่เรานี่มีมาตรฐาน
ก่อน
อ๋อมีมาตรฐานด้วย
ของกรมการท่องเที่ยว ทั่วประเทศนะคะมีสิบแห่งเราเป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะคะของภาคกลางของเราเป็นภาคกลาง
ฮะ
โอ
โอ้โห้
ค่ะ
อันนี้แจ๋วมากมีรางวัลการันตีขนาดนี้เป็น
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีรางวัลกา
ที่หนึ่งเลย
ก็คือ
รันตี
นะครับ
เราก็มาถูกที่แล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วก็ที่นี่ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย
แล้วเราเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้ที่หนึ่งด้วยของจังหวัดนะได้โล่เนี่ยมีจะมีโล่อยู่มีโล่
ใช่ไม่ไกล อุ้ย มีที่หนึ่งเยอะเนาะมีที่หนึ่งเยอะ
อ๋อ
มีโล่แล้วก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงก็มีโล่ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ค่ะการันตีอยู่แล้ว
ครับผมแล้วที่นี่เนี่ยนอกจากเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาจะสามารถมาพักได้ไหมครับ
เป็นวันธรรมดาก็ต้องแจ้งเราก่อนเพราะว่าโฮมสเตย์เนี่ยไม่ใช่อยู่จู่จะมามาพักเราเลยไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูถึงความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อฮะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านของชาวบ้านมันไม่ได้เป็นแบบเป็นรีสอร์ทหรือเป็นอะไร
ไม่ใช่โฮมสเตย์ที่ถูกสร้างขึ้น
ค่ะ
ใช่ใช
ใหม่แล้วบอกว่าเป็นโฮ
อ่
่อันนี้
มสเตย์นะ
า
เป็นบ้านชาวบ้านเลยซึ่งเขาจะต้องอยู่เขาจะต้องรู้ระเบียบรู้กฎกติกาเขาจะ
อ๋อ
อืม
มาร้องรำทำเพลงไม่ได้ต้องมาแบบอะไรอ่ะศึกษาวิถีชีวิต
ค่ะ
ก็คือ
ก็คือ
ของเรา
ต้องมาแล้วก็อยู่แบบวิถีชาวบ้านจริง
ใช่ใช่ถูกต้อง
ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับเขาเลย
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ๆอ๋อเพราะบางที่ก็ นึกจะพักก็ไปเลยไง
ก็คล้ายๆแบบพี่ไปแบบ <laughs> อยากจะไปทำประมงพี่ก็ไปอยู่กับประมง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องโทรแจ้งเราก่อนค่ะต้องต้องแจ้งเราก่อนค่ะ
อ๋อต้องมีการแจ้งก่อน
ใช่ใช่เพราะมันเป็นบ้านชาวบ้านไง
ครับ
ค่ะ
ค่ะเป็นวิถีค่ะ
ผมอ๋อ อ๋อก็คือถ้าจะมาพักก็ก็ควรจะแจ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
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 แล้วก็จะได้รู้ว่าวิถีชาวบ้านที่เนี่ยเขาอยู่เขาเขามีความเป็นอยู่จริงๆกันยังไง
ค่ะ
อืมไม่ใช่เดินส่งเดชเข้ามาก็ไม่ได้
นะครับ ถูกต้อง
เอ่อถ้า search ไปที่ของเอ่อ โฮมสเตย์ไทย
ครับ
ค่ะ
ของกรมการท่องเที่ยวก็จะขึ้นค่ะก็จะเป็นโฮมสเตย์ภาคนู้นภาคนี้ก็จะขึ้น
ค่ะ อ
อ่าสา
อ๋อที่
ืม
มารถดูได้
นี่ต้องที่นี่ต้องติดหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งจาก
ใช่
ค่ะของภาคกลางใช่
สิบที่ของภาคกลางครับ
ใช่
แล้วก็
ยืนยันการันตีโดยป้าปูดเอง
จะก็ถือว่าสะดวกนะพี่แบบไป search หาข้อมูลในเว็บได้ด้วย
ค่ะ
ใช่นะครับเอาแหละผมว่าผมเนี่ยอยากดูแล้วครับว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ย
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงที่พักเป็นยังไงเผื่อจะได้มาแอบพักบ้างอยู่สักปีสองปีไปเลยนี่อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไม่ต้องอยู่แล้วกลับบ้านเออมาอยู่เลย
ต่อ ถาวร โอเคป้าปูดช่วยพาผมไปดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมว่าตามป้าปูดไปดีกว่าป้าปูดไปทางไหนครับผม
เดี๋ยวตาม
เดี๋ยวไปดูริมแม่น้ำ
อ่ะ
อ๋อริมแม่น้ำใช่ไหม
โอ้
ค่ะ
ครับได้ครับ ริมแม่น้ำผมนำเลยนะครับปูด
ค่ะได้ค่ะ
เชิญป้าเลยค่ะ
รับรองโดยสำนักงานการการท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาบ้านชื่อบ้านปรีชา
เอาก็จะ โอ้
โอ้
ริมน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้สวยมากนะครับริมน้ำเลย
อืม
อ๋อ
ได้เห็นบรรยากาศ
อันนี้ก็อีกบ้านหนึ่งที่ที่เข้าร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ จะมีสองสามหลังอยู่ริมน้ำ
มีสองสามหลังที่อยู่ริมแม่น้ำแต่อย่างที่คุณป้าบอกก็คือจะหมุนเวียนกันไป
ใช่ค่ะ
นะครับ
จะเจาะจงไม่ได้นอกจากว่าโทรมาแจ้งเราล่วงหน้าก่อนแล้วบอกเราเราก็จะเอ่อประชุมแล้วก็บอกกับเขาว่าเออแขกต้องการบ้านนี้บ้านนี้นะ
ครับ อืม
ค่ะ
โอเค
อืม
ผมว่าเราไปนั่งกันตรงนู้นดีกว่าครับอยู่
เราไปนั่งกัน
ได้ค่ะ
อ่ะ
ริมน้ำน่าสนใจ
เชิญคุณป้าเลยค่ะ ค่ะป้าปูค่ะแล้วเขามีมาตรฐานยังไงคะในการที่จะประเมินอ่าโฮมสเตย์
มาตรฐานของโฮมสเตย์เนี่ยก็จะมีมาตรฐานเรื่องที่พัก
ค่ะ
ครับ
ก็คือที่พักเนี่ยจะต้องเป็นที่พักที่แข็งแรง
อ่าแข็งแรง
เนาะ ไม่ไม่ใช่ว่าพอเหยียบบันไดบันไดหลุดอะไรประมาณนั้น
รวดกันไปทั้งหมดเลย
<laughs> คือต้องแข็ง
ใช่
ค่ะ
แรงก่อนเลยเป็นอันดับหนึ่ง
ยกครัวยกครัว
ค่ะค่ะบ้านต้องแข็งแรงนะ
เออ
ค่ะ
แล้วที่หลับที่นอนต้องสะอาด
สะอาดอ่า
สะอาดอ่าฮะ
ห้องน้ำต้องสะอาด
อืมอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ห้องน้ำต้องสะอาดแน่นอน
ค่ะไม่ใช่ที่นอนอย่างสมมุติที่นอน
พี่
พอไปนอนเหม็นสาบอะไรเงี้ย
อ๋อ
ครับ
ไม่ใช่ค่ะเขา
ค่ะใช่
อ๋อ
ก็พยายามปรับอะค่ะคือคือ
ก็คือห้องน้ำกับ
ค่ะ
กรมการท่องเที่ยวเขาพยายาม
ที่นอนต้องแยกกันนะ
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันนะเออ
ตั้งมาตรฐานค่ะเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ห้องน้ำเรื่องที่นอนแล้วก็มาเรื่องอาหารการกิน
อ๋อค่ะ
อาหารการกิน
ค่ะเรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญเลย
อ่า
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วเนาะเรื่องนี้
อ่าไม่ใช่มาแล้วมาแล้วเนาะแบบมีโจรผู้ร้ายอะไรเงี้ย
มานอนนอนระแวง
ของหายอะไรก็
คือบ้านบ้านที่จะ
อยู่
ไม่ใช่
พักเนี่ยจะต้องมีเวลาประเมินเนาะจะต้องมีใบรับรองจากสถานีตำรวจ
ค่ะ
อ๋อ
อ่าของของเราอยู่พระประแดงใช่ไหมก็ต้องมี
ค่ะ
ครับ
สถานีตำรวจพระประแดงเนี่ยแนบไปว่า
อืม
บ้านเราเนี่ยไม่เคยมีการฉกชิงวิ่งราวไม่เคยมีการ
ไม่มีงัดแงะไม่มีโจรแน่นอนอืม
ฆ่า
แล้วคืออย่างนี้นี่ตำรวจเขาจะมาตรวจหรือว่ายังไงหรือเปล่าคะก็จะมีเวรหรือเปล่าหรือว่า
ตีกันอะไรอย่างนี้ไม่มี ไม่ค่ะเขาคือคือเขาอย่างหมู่บ้านเนี่ยเขาจะรู้เลยว่ามีหมู่บ้านไหนมีคดีมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จะมีเขาก็จะมีอยู่
ของเราไม่มีคดีความ
อ๋
แล้วอ๋อมีตรวจอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อก็คือตามมาตรฐานนี้ก็ก็ถือว่าเป็นโฮมสเตย์ที่น่า
ค่ะ อ่า
ใช่ใช่
พัก นะได้มาตรฐาน
ก็ปลอดภัยอีกสะอาดอีก
ถูกต้องอ่ะ
อืมแล้วจะไม่น่ามายังไงเนาะ
<laughs> แล้วก็มาง่ายใกล้กรุงเทพ
ใช่
เอาเป็นว่า
อืม
อ่าคือเราสองคนตอนนี้นะครับได้ความรู้จากป้าปูดมากเลยแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะลองไปดูที่อื่นบ้างเออข้างในไม่รู้มีอะไรบ้าง
ใช่ข้างในเห็นว่าน่าจะมีอะไรอีก
ได้ค่ะ
นะครับเอาเป็นว่าผมสองคนขอลาป้าปูดไป
ขอลา
ได้
ตรงนี้
ค่ะ
เลย
เลยนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วย
ขอบคุณป้าปูดด้วย ถูกต้อง
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าปูดครับนะฮะผมไปทางนี้ได้เลยไหมครับลงน้ำไป
ลงไปเลยไม่ไม่
ต้องไปทาง
อ๋อต้องย้อนกลับไป
พี่อ่ะพี่อะลงไปเดี๋ยวไม่อะไปทางนี้ไงเออ
ไม่ชอบไม่ชอบไล่จังเลยเดี๋ยวป้าจะไปทางเดียวกับเราหรือเปล่าไปไปเออรบกวนป้าไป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 อ่าครับคุณป้าครับคุณป้านั่งกินลมไปก่อนนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ่ะอ่ะไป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 
เชิญเลยค่ะ
พี่ปี
อะไร
เนี่ยนอกจากขี่จักรยานแล้วว่ามันยังมีอะไรอย่างอื่นทำอีกไหมอะ
จะทำอย่างอื่นอีกเหรอ
อืมรู้สึกว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ
ไม่พอ
อืม
ได้ยังมีอย่างอื่นอีกไหม
อะไรอะคะ
พายเรือ
หุ้ยเหรอ
เออ
ไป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 เรืออืมไปไหนอะ
พายเรือ ไปทางนี้ไปก่อนเลย
ทางไหน โอเคโอเคได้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 
พายเรือไม่พอขี่จักรยานไม่พอพายเรือโอ้ยไม่ไหวแล้วจะเป็นไส้เลือดอยู่แล้ว
ไปพี่พายเรือไปเร็วเร็วเร็วพายเรือพายเรือเร็วเร็วพายเรือพายเรือเร็ว
อะไรนะ พายเรือ
เร็วพายเรือ
โอ้ย ไม่พอใช่ไหมเนี่ย
ยัง
พายเรือ
พายเรือไง
โอ้ ต้องอดทนอีกนิดนึง
ทางมันเล็กอ่ะนี่อะไรบ้านพิพิธภัณฑ์เรือ
เออ ได้ถูก นี่สวัสดีครับป้าแป๊ดอันนี้เป็นป้าแป๊ด
ค่ะ
ผมลงลงได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จ้า
โอ้โหป้าแป๊ดไม่ได้มาคนเดียวป้าแป๊ดมากับพี่ขาวข้างหลังด้วย
ข้างหลังข้างหลัง
แล้ววิถีวิถีชาวบ้านที่นี่เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ
สมัยก่อนเขายังไม่ได้มีประตูน้ำนะคะยังไม่กันน้ำน้ำมันจะท่วมทุกปี
ครับ โอ้น้ำท่วมเหรอฮะ
ท่วมมากเลย
ครับ
ก็พายเรือจากเนี่ยเอาผลไม้ไปขายกัน
ครับ
มะพร้าวหมากกล้วยแล้วแต่ถนนรถไม่มี
ฮะ
ก็ต้องไปทางเรือกัน
ต้องเรืออย่างเดียว
อ่าแล้วมาช่วงหลังนี่มีถนน
ครับ
เขาก็เลยปิดคลอง ใช้รถอย่างเดียว
อ๋อ
เห็นมีเรือหลายชนิดเลยค่ะป้า
อืม
ก็เนี่ยเขาให้เช่าไงฮะ
อ๋อเรือคายักเรือสำปั้น
อ๋อ
จ้ะ
มีมีเรือถีบด้วย
อ๋อ อ่ามีเรือถีบ
มีเรือถีบด้วย
เรือถีบก็มีค่ะ
มีเป็ดมีปลาโลมา
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
ใช่
อ๋อ
นี่มากันทั้งเอ่อมหาสมุทรเลยค่ะ
มามา ยกมาหมดเลยนะครับ
เออ
อ๋อแสดงว่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนเป็นโฮมสเตย์กันเยอะ
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
แถวบางน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็มีโฮมสเตย์
อืมละแวกนี้ก็จะเป็นโฮม
และกลางคืนก็พาไปเที่ยวชมหิ่งห้อยกันที่ วัดบางกระสอบอ่ะ
อ๋อที่ได้ควบคุมไหมครับว่าคนมาเที่ยวต้องห้ามโน่นห้ามนี่
ไม่ไม่ห้ามอ่ะต้อนรับดีอ่ะ
อ๋อครับ
ฝรั่งก็ชอบมาเที่ยว
ฝรั่งชอบมาเที่ยวก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่
อ่า คือมาถีบจักรยานกันมีจะมีไกด์พามา
คนอื่นมีจักรยานให้เช่าแต่คุณป้ามีเรือนี่แหละ
มีเรือใช่
อ่าใครอยากอยากอะไรนะอยากชื่นชมวิถีชีวิตแบบ
อยากอยากจะ
slow life พายช้าๆ
อันเนี้ยคือสโลว์ของจริงด้วยเออ
เออ slow ของจริงชิมธรรมชาติ
เออแล้วโฮมสเตย์ของป้าคะป้ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างอะคะ
ก็มีคนเขา ซื้อเอาไว้แล้วก็เลยปลูกน้องสาวเขาก็สะสมเรือเอามีแต่คนเข้ามาเขาบอกว่าเออก็น่ามาพายเรือเล่น
ครับ
อืม
แล้วก็ อากาศดี
ค่ะ
น่ามาพัก
อ๋อ
เห็น
เออ
เห็นเขียนว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เรือด้วยเหรอคะ
ก็นั่นน่ะเรือทุกอย่างอ่ะน้องสาวซื้อไว้
อ๋อที่ที่มีอยู่ใช่ไหมคะ
จ้า
อ่ะแล้วอย่างวันธรรมดานี่คุณป้าก็ยังเปิด ให้มาตลอดได้
ก็ถ้ามีใครมาเขาจะโทรมา
คือต้องโทรมาจองกันก่อน
จ้าว่าเขาจะมานะกี่คนกี่คน
อ๋อ ครับบางคนไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์แต่อยากมาวันธรรมดาจังเลยจันทร์ถึงศุกร์มาสามารถมาได้
อ่าเขาก็โทรมาถามว่า
อ๋อ
ว่างพาเที่ยวไหมอะไรไหมเขาอยากจะมานั่งเรืออยากมาพายเรือเอง
เรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจที่จะมาเที่ยวที่บางกระเจ้าแห่งนี้นะครับธรรมชาติที่นี่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เชิญชวนนะครับ คลองนะฮะยังมีความเป็นธรรมชาตินะครับ เวลาคุณพายเรือไปในคลองเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เหมือนกับคุณเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างน้องใหม่
โอ้ยพี่วันนี้ได้เยอะมากได้ได้ทั้งไปดูสมุนไพรลูกประคบ
ครับ อ่า
ปั่นจักรยานนะคะแล้วก็แถมยังได้พายเรือกับคุณป้าอีกค่ะ
ถูก อันนี้คือสิ่งดีงามที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นครับ และสำหรับวันนี้รายการ
ค่ะ
Buddy คู่ซี้วิถีไทยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
Buddy คู่ซี้วิถีไทย
แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าเราจะพาไปดูที่ไหน คอยติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันต่อ
ไปครัวกับพี่ทานข้าวค่ะไปไปข้าวข้าว
แต่ว่ากินเหรอเทียบเลยนะใหม่
นี่คือมาเป็นโอ่งค่ะพี่เออ
เออมาเป็นโอ่งเลยแค่นี้น่าจะพอแล้วเราพะ
โอ้
มายิ้มด้วย
ต้องทานให้หมดนะคะไม่หมดไม่ให้กลับนะคะ
มี มีข้าวนี่มาอีก โอ้ยตายแล้ว จะบอกโอ้ย โอ้ยตายแล้ว
ทานให้หมดนะคะ
ยังมีอีกไหมครับเนี่ยโอ้ยตายตายตา
ยังมีอีกไหมคะ ยังมีค่ะ
ของ
อ่า
ย
ท้ายท้ายจิ้มนี่นะคะ
หัวฟรี จิ้มครับ ผมถามอย่างหนึ่งครับ
จิ้มอันนี้ค่ะ
โทษนะฮะ บ้านนี้มีใครบวชหรือเปล่าครับเนี่ยกับข้าวขนาดนี้
เลี้ยงได้ทั้งตำบลเลยค่ะ
บวชมาหลายองค์แล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ